สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่น่าจับตามากเลยนะคะ Tesla เนี่ยเขาอาจจะเริ่มให้บริการ Robotaxi หรือว่าแท็กซี่ไร้คนขับที่ออสติน รัฐเท็กซัส อาจจะเร็วสุดคือวันนี้เลย
โห วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเริ่มแรก ๆ เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ Model Y แค่ประมาณ 10 คันก่อนนะคะ แล้วก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเข้มงวด
อืม แค่ 10 คันก่อน
ค่ะ อีลอน มัสก์เองก็ออกมาพูดเลยนะคะว่าบริษัทเนี่ย super paranoid เลย คือระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยแบบสุด
ครับ คำนี้เลย super paranoid
ๆ แต่ว่าเบื้องหลังความมั่นใจหรือความระมัดระวังนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ค่ะ เรียกว่า teleoperation หรือการควบคุมจากระยะไกล
อ่า ใช่เลยครับ teleoperation
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเทคโนโลยีนี้มันคืออะไรทำงานยังไง แล้วจริง ๆ มันเป็นคำตอบหรือมันอาจจะเป็นจุดอ่อนสำคัญของการขับขี่อัตโนมัติกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเจ้า teleoperation เนี่ยหลาย ๆ บริษัทเขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนเป็นพี่เลี้ยงหรือบางทีก็อาจจะเข้ามาควบคุมรถแทนเลยจากระยะไกล
อ๋อ เหมือนมีคนคอยดูอยู่ตลอดเวลาเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ หลักการง่าย ๆ ก็คือใช้คนนี่แหละครับ ควบคุมเครื่องจักร อย่างเช่นรถยนต์จากที่อื่นเลย ผ่านพวกเครือข่ายไร้สาย
ค่ะ
ในวงการ Robotaxi เนี่ยเขาก็มีไว้ใช้ฝึกระบบบ้าง ใช้คอยตรวจสอบการทำงานบ้าง หรือว่าเข้ามาช่วยเวลาระบบ AI ของรถมันงงๆ ไปต่อไม่ถูกจริง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นแผนสำรอง แล้วอย่างบริษัทอื่นๆล่ะคะ อย่าง Waymo ที่เขาทำมานานแล้ว เขาใช้เทคโนโลยีนี้เหมือนกันไหมคะ
ๆ Waymo ของ Alphabet หรือ Google เดิมนะครับเขามีทีมที่เรียกว่า Fleet Response เลยนะ
Fleet Response
ครับ หน้าที่ก็คล้ายๆเป็นเหมือนตัวช่วยเพื่อนทางโทรศัพท์ ให้กับระบบขับขี่อัตโนมัติของเขา
อ๋อ
คือเวลารถมันเจอสถานการณ์แปลกๆ หรือไม่แน่ใจ อย่างเช่นมีรถฉุกเฉินจอดขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย รถมันก็จะส่งคำถามไปให้เจ้าหน้าที่เลย แบบ เอ๊ะ ทางนี้ยังไปต่อได้ไหม อะไรแบบนี้
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ดูแล้ว เออไปได้ เขาก็ตอบกลับไป ซอฟต์แวร์ของรถเนี่ยก็จะเป็นคนตัดสินใจเคลื่อนที่ต่อเอง
อ๋อ คือคนให้ข้อมูลให้คำแนะนำ แต่ว่าสุดท้าย AI ในรถเป็นคนตัดสินใจ
ถูกต้องครับ ตามที่อดีต CEO ของ Waymo เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เลย คือเน้นให้ข้อมูลแต่ AI ตัดสินใจ
ก็น่าสนใจนะคะ แต่ก็มีคำถามต่อว่า แล้วมีแบบที่คนเข้ามาควบคุมแทนเลยไหมคะ แบบขับแทนไปเลย
มีข้อมูลเหมือนกันครับ อย่าง Baidu ที่ทำ Apollo Go ในจีนนะครับ เคยมีข่าวว่าเขาเคยทดลองใช้ระบบที่ให้คนขับสำรองเนี่ยเข้ามาควบคุมรถแบบเต็มรูปแบบจากระยะไกลเลย
เหมือนเล่นเกมขับรถเลยสิคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนนั่งขับเองจริง ๆ แต่ตัวไม่ได้อยู่ในรถ แต่ทางไบดูเขาก็ไม่ได้ให้ความเห็นหรือให้รายละเอียดเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำไปสู่ประเด็นสำคัญเลยครับ คือเรื่องข้อจำกัดของเทคโนโลยี teleoperation นี่แหละ
ใช่เลยค่ะ ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ แต่พอนึกดูแล้วมันต้องพึ่งสัญญาณมือถือหรือสัญญาณ network ตลอดเวลาเลยนี่คะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสัญญาณมันหลุด หรือมันกระตุกแบบ lag ขึ้นมาตอนสถานการณ์คับขันพอดี อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
อันตรายมากครับ นั่นคือจุดที่น่ากังวลที่สุดเลย มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ฟิลิป คูปแมน เป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมจากคาร์เนกีเมลอน
ค่ะ ท่านนี้มีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยรถยนต์ไร้คนขับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านถึงกับเรียก teleoperation ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่น่าเชื่อถือโดยเนื้อแท้เลยนะ
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ เขาบอกว่าการทดสอบกับรถน้อยๆ อย่าง 10 คันแบบที่ Tesla กำลังจะทำเนี่ย มันอาจจะพอไหวพอควบคุมได้
ค่ะ
แต่พอนึกภาพว่ามีรถวิ่งเป็นล้านคันบนถนน ปัญหาสัญญาณขาดตอนในจังหวะที่มันเลวร้ายที่สุดพอดีเนี่ย มันจะเกิดขึ้นทุกวันแน่นอน
ฟังแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แค่ 10 คันนี่ยังต้องลุ้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วคูปแมนเขายังชี้ประเด็นอีกว่า แม้แต่วิธีแบบ Waymo ที่ให้รถขอคำแนะนำแล้ว AI ตัดสินใจเองเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ถูกเสมอไปไงครับ
แล้วก็ยังมีคำถามอีกว่าคนคนเดียวเนี่ยจะสามารถมอนิเตอร์หรือตรวจสอบรถพร้อมกันหลาย ๆ คัน ได้อย่างปลอดภัยจริง ๆ กี่คันกันแน่
จริงด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ดูจอ
ผ่าน
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือแม้แต่อดีต CEO ของ Waymo เอง ก็เคยยอมรับเหมือนกันนะครับ ว่าความเสี่ยงเรื่องสัญญาณ delay หรือความล่าช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริง
แล้วกลับมาที่ Tesla ค่ะ ที่กำลังจะเปิดตัววันนี้หรืออาจจะเลื่อนเนี่ย เขามีแผนรับมือกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างคะ ในเมื่อมัสก็ตั้งเป้าเรื่อง Full Self Driving มาตลอดเลย
คือแผนของมัสเนี่ยเขาต้องการพัฒนาระบบ Full Self Driving หรือ FSD ที่ตอนนี้ยังเป็นแบบ Supervised คือต้องมีคนดูแลอยู่ ให้มันกลายเป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบจริง ๆสำหรับ Robotaxi
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดตัวแบบ unsupervised คือต้องไม่มีคนขับสำรองนั่งไปด้วยแล้วในบางพื้นที่ของออสติน ที่เขาคิดว่าปลอดภัยพอ เลี่ยงทางแยกซับซ้อนอะไรแบบนี้ แต่ก็ยิ่งจะมีมนุษย์คอยตรวจสอบจากระยะไกลอยู่
อ๋อ ก็คือยังมีคนดูอยู่แต่ไม่ได้นั่งในรถ
ใช่ครับ แต่บทบาทของ Teleoperator ของ Tesla เนี่ย เอาจริง ๆ ก็ยังไม่ชัดเจน 100%นะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ ดูจากการประกาศรับสมัครงานของเขาเนี่ย เหมือนว่าเขาต้องการคนที่สามารถเข้าถึงและควบคุมรถจากระยะไกลได้เลยนะ
ควบคุมได้เลย
ใช่ครับ ในกรณีที่เกิดปัญหาซับซ้อน เช่น รถอาจจะไปติดอยู่กลางฝูงชน แล้ว AI มันงงๆ ตัดสินใจไม่ถูกอะไรแบบนี้
อื ก็คืออาจจะเข้ามาขับแทนได้ถ้าจำเป็นจริง
อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่มัสเขาก็ย้ำตลอดนะครับว่า เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อน แล้ววันเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะเลื่อนได้เสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้ก็ได้
ความกังวลเรื่องความปลอดภัยนี้ไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญหรือพวกเราที่คุยกันนะคะ เหมือนจะมีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่เท็กซัส
ถูกต้องครับ มีสมาชิกรัฐสภาของพรรคเดโมแครตในเท็กซัสนะครับ เขาร้องขอให้ Tesla เนี่ยชะลอการเปิดตัวโรบอทแท็กซี่ออกไปก่อน
ชะลอไปถึงเมื่อไหร่คะ
เขาขอให้รอถึงเดือนกันยายนเลยครับ เพื่อรอให้กฎหมายใหม่เกี่ยวกับการขับขี่อัตโนมัติของรัฐเนี่ยมีผลบังคับใช้ก่อน
อ๋อ มีกฎหมายใหม่กำลังจะออก
ใช่ครับ โดยให้เหตุผลหลักๆ ก็คือ เรื่องความปลอดภัยของสาธารณชน แล้วก็เรื่องการสร้างความไว้วางใจ ซึ่งมันก็สะท้อนความกังวลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แหละครับ
สรุปแล้วเทคโนโลยี teleoperation เนี่ยก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะคะ เป็นเครื่องมือที่หลายเจ้าก็ใช้กัน แต่ก็มาพร้อมกับคำถามใหญ่ ๆ เรื่องความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องสัญญาณ network แล้วก็อำนาจในการตัดสินใจสุดท้าย ว่าควรอยู่ที่คนหรืออยู่ที่ AI
ใช่เลยครับ
ส่วนแนวทางของ Tesla ที่กำลังจะเริ่มเนี่ย ก็ยังดูมีความไม่ชัดเจนอยู่บ้าง แม้ว่าจะย้ำเรื่องความระมัดระวังสุดๆ ก็ตามนะคะ
ครับ ประเด็นสำคัญมันก็คือความตึงเครียดระหว่างความสะดวกสบาย ที่เทคโนโลยีนี้อาจจะมอบให้เราได้ กับความเสี่ยงที่มันแฝงอยู่ โดยเฉพาะเมื่อต้องนำไปใช้งานในสเกลที่ใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่รถ 10 คัน
ค่ะ
มันก็เลยมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าเมื่อเรามองถึงการต้องพึ่งพาเครือข่ายที่มันอาจจะไม่เสถียรเสมอไป และก็ความท้าทายที่มนุษย์คนเดียวจะต้องคอยดูแลรถจำนวนมากๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
เรายินดีที่จะยอมรับความเสี่ยงระดับไหน เพื่อแลกกับความสะดวกสบายของแท็กซี่ที่ไม่ต้องมีคนขับ และบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ จะสามารถให้หลักประกันด้านความปลอดภัยที่มันจับต้องได้จริง ๆ นอกเหนือไปจากการทดสอบในวงจำกัดได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ และคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้